วงอากาศดีมาก
โหเหมือนฟูจิซังเลย ใครเคยไปญี่ปุ่นจะต้องแบบคุ้นๆกับภาพนี้
ใช่เหรอ
ใช่
นี่เรากำลังมาที่คีรีวง
ธรรมชาติธรรมชาติ
เขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่ อากาศดีที่สุดในโลก
เรียวริ
ไม่ใช่ดีที่สุดในประเทศไทย
เดี๋ยวจะดูว่า แต่เราเหมือนว่าวันนี้ฟ้ามันไม่ค่อยใสไหมมันเหมือนจะมีฝนน่ะ แอนนี่ลองดูสิ ภูเขาอยู่ข้างหน้า
Daddy เร็วๆ
อยากไปหาภูเขาแล้วใช่ไหม
อยากอยากให้ Daddy ขับแล้ว
นี่เราอยู่กันที่ไหนคะแคนดี้
Christmas tree
คิดมาดีอะไรนะ เราอยู่กันที่สกายเลยนะ สกายรูฟ
สกายลุก
homestay
เต้
เคยมาที่นี่ยังคะ
เคยแล้วค่ะ แต่ว่ายัง
เคยแล้วเหรอคะ รู้ไหมเนี่ยจังหวัดอะไร
นี่มันภูเก็ต
ไม่ใช่ เราไม่ได้อยู่ภูเก็ตแล้วนะคะ เราอยู่กันที่นครศรีธรรมราช ตอนนี้มีความสับสนระหว่างนครศรีธรรมราชกับนครราชสีมาก็คือเราอยู่กันที่นครศรีธรรมราชนะคะ อันนี้ก็เป็นอำเภอคีรีวง
วันนี้เราจะเข้าไปในห้องกันนะ
มา
ไปดู
และตอนนี้นะคะมันเป็นเวลาหกโมงครึ่งยามเย็นนะคะมามีมาถึงก็มืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มามีจะถ่ายบรรยากาศตอนยามเช้าที่แบบมีหมอกลงให้ชมกันนะคะ ตอนนี้ก็ชมห้องพักไปก่อนเพราะตอนนี้ฝนตกพรำๆค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่กายลม homestay ก็มีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ แล้วก็มีกิ๊บด้วยเดี๋ยวมาให้ดู นี่นะคะ
กิฟสีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
แล้วบนต้นคริสต์มาสมีตัวอะไรบ้างเนี่ย ตัวตุ๊กตาอะไรบ้าง
มีมีอันเล็กสองอันแล้วก็มีอันใหญ่ด้วย
ในนั้นมีอะไรคะ Thank you ในนี้มีอะไรคะลูก
มีมีมีขนมค่ะ
อ๋อ ขนมนะคะ โอ้ยให้เด็กดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
วันนี้เราจะไปรีวิวต้นคริสต์มาสกันนะคะ
ต้นคริสต์มาสอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องพักกันนะคะ ห้องพักที่นี่มีไม่ถึงสิบห้องเลยค่ะ ส่วนตัวมากๆ เท่าที่นับดูประมาณสักแปดห้อง แล้วก็วิวนี่ วิวดีมากจริงๆ ไป ไปเร็ว
นี่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำด้วย
ภายในห้องพักนะคะก็ขนาดห้องก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป กระทัดรัดกำลังดีใช่ไหมคะแคนดี้ ชอบไหมคะ
จ้า
ทำไมถึงชอบคะ
ก็อยากมาที่นี่อย่างเดียวไม่อยากกลับบ้าน
ไหนแคนดี้ขึ้นไปทดสอบสิคะว่าเตียงนุ่มไหมต้องทำยังไงไหนทดสอบเตียงนุ่มไหม โอ้โหแล้วมันนุ่มไหมคะ
ไหว
นุ่มใช่ไหมคะ โอ้โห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  ตรงนี้นะคะ ถ้าเราแบบ เปิดออกไปข้างนอกนะคะ เราจะเห็นวิวภูเขาเลย
ทุกคนมาอยู่วันนี้
แต่น่าเสียดายที่เราแบบมาถึงเย็นแล้วเราก็เลย จะมืดๆหน่อย นี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
ทุกคนเราไปดูดูกิฟดีกว่า
หม่ามีก็ว่าสวยดี ตอนเช้าน่าจะสวยกว่านี้
อยากดูกิฟไว้ก่อน
แล้วก็ประตูด้านหลังนะคะ เมื่อกี้ด้านหน้าเห็นภูเขาแล้ว ด้านหลังนี่ก็เห็นสะพานแล้วก็แม่น้ำ มาดูมาดู ไม่แน่ใจจะเห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยวตอนเช้าแบบนี้พามาดูอีกทีนึง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ
วันนี้เราอยู่ที่ สกายรูป homestay
แล้วมันดีไหมคะ
ดีบนเตียงก็นิ่ม บนเตียงก็ ก็ก็ออกมายากแล้วก็จบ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 
แล้วมันมีหมอนกี่ใบคะเนี่ยบนเตียง
จบ
ทั้งหมด กี่ใบ สอง ใบสองใบ
แต่ว่ามีผ้าเด็กมีผ้าผู้ใหญ่ด้วย
อันไหนคือผ้าเด็กคะ
มีมีผ้าผู้ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู
อันนี้คือผ้าเด็กเหรอคะ
ผ้าผู้ใหญ่
ผ้าผู้ใหญ่แล้วผ้าเด็กคืออันไหน
มีแต่ผ้าผู้ใหญ่
แล้วผ้าผู้ใหญ่ผืนนี้มันดีไหมคะ
อากาศดีมากค่ะ
อากาศที่ไหนคะ
อากาศดีแบบแบบบนเตียงมีโทรทัศน์ แล้วก็ บงบงบ
อะไรของเด็กคนนี้
บาย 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 ทุกคนบนเตียงนิ่ม
อาหารเช้าของเรานะคะ ที่คีรีวงดูเขาเตรียมแบบเป็นตะกร้าให้เราเลย มีอะไรบ้าง
แล้วก็เสียงพระด้วย
ค่ะมีเสียงพระด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าที่นี่ใกล้วัด
ใช่
มีโจ๊กเนาะ โจ๊กแล้วก็ ขนมจีบ ไม่แกะให้ดู ขนมจีบน่าทานมาก ผักสลัด อันนี้คืออะไรเอ่ย
แล้วก็ทำไมเสียงพระทุกวันเลยนะคะ
นี่ ปลาท่องโกสังขยา
เขากินมั่ง
ปลาท่องโกสังขยา ลูกชิมไหมลูก แล้วก็อันนี้อะไรคะ ไข่ลวก
ใครล่างไม่กิน
แล้วก็ขนมปัง
ขนมปังกิน
แล้วก็มีชากาแฟนะคะ เราชมแบบ
ชากาแฟไม่เอา
ชม บรรยากาศด้านหลังดีไหมคะลูก เราอยู่กันที่ไหนนะ
เก่าลัง
เขาละ
อากาศดีมาก
โอ้ กินแล้วฟินเลยใช่ไหมคะ กินข้าวไปด้วยกับบรรยากาศแบบนี้ใช่ไหมคะลูก
แต่ว่าหนูจะกินนมเอามา
อันนี้ล่ะคะ โอเค ข้างหลัง บรรยากาศคล้ายๆฟูจิซังไหม พอดีไม่มีหมวก หมวกบนยอดเขา <laughs> เหมือนไหม
ก็ เหมือนนะ <laughs>
พอดีเลยอ่ะ มีหมวก
มันเหมือนเหมือนว่า
อืม
มันอยู่
อืม ภูเขามีหมวกด้วยแฮร์รี่เห็นไหม
อันนี้ดูเขาสิมีหมวกนี่
โอ้ยเขาใส่หมวกด้วยนะ
ภูเขาเห็นไหม เห็นภูเขาไหมข้างหน้า แล้วมันก็จะมีขาวๆตกอยู่ตรงยอดภูเขาเห็นไหม
ไหนหมวก
ภูเขาใส่หมวกเห็นไหม แอนดี้งงว่าภูเขาใส่หมวกคืออะไร
เป็นหมวกได้ยังไง
สวยไหมคะข้างหลัง
ดูสิ
เคยเห็นลำธารไหม
ดูสิทุกคนนะ
อะไรนะคะ
ดูสิหันไปดูสิ
หันไปดูสิ คืออะไร นกพิราบไง
สวยมากเลย
อ่ะ
ถ่ายด้วยกันไหมอ่ะสามคนอ่ะ ถ้าชอบเราสองคน
กดไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe ช่องมี๊กับดี้นะคะ
วันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
ว้า